ใจใส ใส่ใจ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้อยากชวนน้องๆ ตามไปกราบคุณปู่คุณย่าของใจใสใจกล้าในช่วงเทศกาลสงกรานต์กัน ไปกันเลยครับ
วันครอบครัว เปียกเปียก ปอนปอน วันปีใหม่ไทย ทุกคนพร้อมใจมาไหว้ปู่ย่า น้องตัวเล็กเล็ก ลูกของคุณอา พร้อมเพรียง พร้อมหน้า มาหาวันนี้ ใจใสร้องเพลง ร้องเก่ง เสียงใส ใจกล้า ทำใหญ่ วุ้นหลาย หลากสี ทั้งพ่อ ทั้งแม่ ยิ้มแย้ม ยินดี ลูกๆเรามี เก่งดี มากมาย วันปีใหม่ไทย ให้มีสุขสันต์ ครอบครัวพร้อมกัน เบิกบาน เหลือหลาย สงกรานต์บันเทิง รื่นเริง ใจกาย ความสุข ง่ายง่ายในบ้านของเรา
สงกรานต์นี้อยากชวนน้องๆ มาวาดพวงมาลัย แล้วเอาพวงมาลัยเนี้ยไปกราบผู้ใหญ่กันครับ วงกลมหนึ่งวง แล้วก็มีวงกลมข้างในอีกหนึ่งวงครับ ใส่ดอกไม้ลงไปตรงนี้นะครับ ใส่วงกลมเล็กๆ อีก2วง ดอกจำปีก็เขียนเป็นตัวยูคว่ำทำเส้นยึกๆเอาไป ขีดตรงกลีบดอกไม้เราเติมรอยยิ้มเข้าไปในพวงมาลัยนะครับ เราก็ลงสีฟ้าบางๆ ดอกไม้ของเราจะเป็นสีแดงๆส้มๆแล้วกันครับ เรามาลงสีดอกไม้ที่ห้อยออกมาจากพวงมาลัยนะครับ สีเขียวครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น้องๆวาดเสร็จแล้วส่งพวงมาลัยมาอวดกันตามที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ